โอเค preset ที่เราทำอันนี้นะครับระบบที่ใช้ Kross 260 RTA จะมีอยู่ 4 preset นะครับมี 2 ชุด ชุดละ 2 preset รวมเป็น 4 preset นะครับ ตอนนี้เป็นสเตอริโอคอลัมน์นะครับคอลัมน์บวก MC นะครับ ก็บ่งบอกได้ว่าเป็นตู้คอลัมน์กับตู้ MC ถ้าเราจะเปลี่ยน preset นะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนให้เราลด volume ก่อนถ้าเรามี volume ตรงไหนก็ลดไว้ก่อนนะครับ จากนั้นกด utility ตึ้งนะครับมันจะเป็น System Utility ให้หมุนตรงนี้ Navigate ตรงนี้นะครับ หมุนไปทางไหนก็ได้ หมุนไปหาคำว่าโปรแกรมหมุนไปหาเจอโปรแกรมเสร็จปุ๊บก็ Enter เข้าไปครับจากนั้น Recall นะครับ เราจะเรียก preset มาใช้ ถ้ามันอยู่หน้าอื่น เห็นไหม delete อย่างเงี้ยครับ save อย่างเงี้ยครับ แล้วหมุนมาหาคำว่า recall recall เสร็จปุ๊บกด enter เข้าไปเราจะเจอ preset แล้วครับ1สเตอริโอ2ทางก็คือชุดใหญ่ครับ2 mono 2ทางคือชุดใหญ่ 3 ก็คือสเตอริโอคอลัมน์4ก็คือ mono คอลัมน์นะ4 preset สมมติเราจะเลือก preset ตัวก็คือผมทำ1 2 3 4นะ ถ้าเกินนี้ไปเป็น preset อื่นเนี่ยไม่ใช่ของผมแล้วนะโอเคอย่างของผมเนี่ยจะเป็น 1 2 3 4จำได้นะครับ สมมุติผมจะใช้ไม่สมมุติแหละจะใช้ตัวนี้เลยคอลัมน์เพราะว่าตอนนี้เราต่อคอลัมน์อยู่ เรากด enter เข้าไปครับ มันถามอีกว่าจะเรียกใช้จริงไหมenter to recall ครับเสร็จแล้วครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเรากด back กลับตรงนี้จนกว่าจะเจอหน้าหลักนี่คือหน้าหลักของเขา จบแล้วครับ เปลี่ยน preset